น้องเบส Level 1 Standard นะคะ8ลด8 3ตอบครับ
3
ต่อไป1 8ลด5เซต0ตอบ ต่อไป5ลด5เพิ่ม8เซต0ตอบ
8
ต่อไป9ลด3ลด1เซต0ตอบ
5
ต่อไป6 3ลด9เซต0ตอบ ข้อสุดท้าย9ลด7เพิ่ม1เซต0ตอบ
3
ถูกต้องเก่งมาก